ที่สมุทรสงคราม หวังจะเที่ยวชมดอนหอยหลอด
เมื่ออยู่ริมฝั่งชน
ช่วงที่คณะเรามานั้นเป็นช่วงเวลาที่น้ำทะเลกำลังขึ้นพอดี
ฉัน
เลยอดชม
ยนทุกยาม เย็น
อย่างไรก็ตามก็ได้มาถึงที่แล้ว เล่ากันว่าบริเวณนี้
พักในร่มเงาไม
เวิงวางสุดหูสุดตาตรงนี้เป็นบริเวณที่เขาชาวบ้าน
้ ฉันมองเห็นนกบินกลับรัง
มาเก็บหอยหลอดเวลาน้ำทะเลลดลง จะเป็นทุ่งเลนลงไปไกล
ตะวันใกล้จะลับแล้ว
ชาวบ้านก็จะพากันมาเก็บหอยหลอด
เรือแจวอยู่ริมฝั่ง
ประกอบเป็นอาชีพส่งตลาดขาย หรือทำเป็นอาหารการกิน
เฝ้าแต่คร
ที่นี่ก็เป็นแหล่งหอยหลอดที่ขึ้นชื่อแห่งหนึ่งของสมุทรสงคราม
แต่ครวญหา น้ำตาหลั่ง จึงร้องสั่งอาลัย
ที่เห็นเบื้องว้างสุดหูสุดตาข้างหน้านั้นก็คือเป็นบริเวณหอยหลอดทั้งสิ้น
เฝ้าแต่ครวญสั่งคำ แม้เรือลอยลำไป
แต่เรามาก็ เสียใจ อย่างไรก็ตามคณะเราก็ได้มาถึงถิ่นแล้วเราก็แวะ
พบคนที่เคยซึ้งใจ
กราบไหว้ศาลกรมหลวง ชุมพรเขตอุดมศักดิ์แทนซึ่งอยู่ที่สมุทรสงครามนี้เอง
ขอเรือนำเธอมาให
และอยู่ในบริเวณริมทะเลแถวดอนหอยหลอด
้ ตะวันเมื่อจมแผ่นน้ำสายชนงามดังกำมะหยี่ โอ้ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้แสงพรันริบ
ถึงอย่างไรก็ตาม <laughs> ถึงแม้เราจะไม่ได้ชมหอยหลอดแต่เราก็ได้กินลมชมวิวชมธรรมชาติทะเลอันงดงาม
คงริบหรี่
นะก็ได้สะใจไปอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะไหนๆก็มาแล้ว และที่นี่ดรสมพรศิริสวัสดิ์ ซึ่งเป็นเพื่อนกับพศมยุรีมีสุข
เฝ้าแต่ครวญสังขำ
ได้มาต้อนรับ take care พาคณะเราท่องเที่ยวดูโน่นดูนี่ที่
เรือลอยลำไป
ที่สมุทรสงคราม อาหาร อาหารมื้อเย็นอันอร่อยอร่อยนะ
พบคนที่เคยซึ้งใจ
ชิมอาหารทะเลซะหน่อยจาก ดรสมพร
ขอเร
ซึ่งท่านก็สอนอยู่ที่
ือนำเธอมา
มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
ตะวันเมื่อจมแผ่นน้ำสายชนงาม
หลังอาหารเย็นเสร็จ
ดังกำมะหยี
<laughs> ท่านดรสมพรก็เป็นไกด์
่ โอ
พาค้ณะเราล่องเรือเที่ยวชมหิ่งห้อยที่สมุทรสาคร
ว่าดาว ว่าดาวดวงนี้แสงพรันริบหรี่
ในเขตชุมชนอัมพวันนี่เอง
คงริบหรี่เช่น
พอทานอาหารเย็นเสร็จ
เรา
ประมาณทุ่มหนึ่งพวกเราก็จะลงชมหิ่งห้อยในคลองอัมพวา ก็เข้าเที่ยวชมในย่านเขตชุมชนอัมพวัน ช่วงนี้ชาวบ้านก็นอนกันหมดแล้ว ประมาณทุ่มสองทุ่ม จะเห็นว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไม่มีใครเป็นที่ที่เงียบ
ปกติถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะแยะมาชมหิ่งห้อยบ้างมาชมทะเลหรือชมหอยหลอด เที่ยวรับประทานอาหารต่างๆนะ อันนี้คือเส้นทางดูหิ่งห้อย ลงเรือที่ปากคลองโดยดรสมพรก็เป็นมัคคุเทศก์เป็นผู้พาคณะเราเที่ยวล่องเรือไปตามลำคลองซอกซอยต่างๆ วันนี้ดูบรรยากาศจึงค่อนข้างจะเงียบเหงาเพราะมีเฉพาะพวกเราเนื่องจากไม่ใช่วันเสาร์และวันอาทิตย์นั่นเอง
วับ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  ส่องแสงแพรวพราวไพร สดใสชวนให้ชม หิ่งห้อยน้อยลอยเล่นลม หิ่งห้อยน้อยลอยเล่นลมดูคืนคงกลับงามน่าดู
ท่ามกลางบรรยากาศสงบเงียบยามค่ำคืนมืดมิด นะเราก็เห็นหิ่งห้อยเยอะแยะมากมาย นะอลังการว่าฉะนั้นยิบยับยิบยับอยู่ตามยอดลำพู บางครั้งก็ดูระยิบระยับคล้ายๆกับ งานมีไฟกระพริบตามต้นไม้ในวันสนุกสนานนั่นเอง บางคนก็บอกว่ามันหิ่งห้อยจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราก็นั่งเรืออยู่ในคลองในน้ำห่างไกลนะฮะส่วนหิ่งห้อยก็อยู่ต้นลำพูริมตลิ่งริมฝั่งมองไกลๆเท่านั้นเองมองเห็นด้วยตาเปล่า ส่วนตานั้นมองได้ชัดเจน นะฮะแต่น่าเสียดายกล้องเราไม่สามารถจะเก็บภาพไม่สามารถบันทึก ความเป็นระยิบระยับของหิ่งห้อยมาให้ชมได้ เนื่องจากเป็นบรรยากาศที่มืดมาก เรือน้อยก็พาพวกเราลอยล่องไปตามคลองต่างๆบางคลองก็จัดเป็นบรรยากาศเหมือนกับให้สนุกสนานเช่นทำเป็นรูปผีมาห้อยไว้ตามต้นไม้ ตั้งชื่อว่าคลองผีหลอกเป็นต้น นี่คือ คลองผีหลอก หรือว่าคนหลอกไม่ให้ไปใกล้กับหิ่งห้อยนั่นเอง อย่างไรก็ตามคณะเราก็ได้ชมหิ่งห้อยเป็นที่สมอกสมใจแล้วก็กลับเข้าสู่ที่พักในค่ำคืนนี้ ซึ่งคืนนี้คณะเราก็พักอยู่ที่ โรงแรมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม
ได้พบ
เช้ารุ่งขึ้น ดรสมพรและแม่บ้านคืออาจารย์ปณิธานสิริสวัสดิ์ ก็อาสา ต้อนรับอาหารมื้อเช้ากับคณะพวกเราอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะส่งตัวกลับสู่อุบล ฉะนั้นเช้านี้คณะเราต้องไปรับประทานอาหารเช้าที่บ้านของดรสมพร
ความอดทน
ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะได้รับความอบอุ่นในการต้อนรับพาท่องเที่ยวดรสมพรสิริสวัสดิ์อาจารย์ปณิธานสิริสวัสดิ์
น่ารักน่าขนม
รวมทั้งมี
ลองใส่ใจ
เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือพศปิ่นวดีธนธานีมาร่วมเป็นเจ้าภาพ
ส่งยิ้มให้ไป
เลี้ยงคณะเราที่นี่ด้วย
ทำไม่สน หากแม้นเกรงใจก็เดินด้วย
อาหารเช้าสุดอร่อยอร่อยกาแฟกาแฟผลไม้ของหวาน มีให้เราอิ่มน้ำสำราญข้าวต้ม
ทน
ซัดให้เต็มที่ <laughs> ลุงหวังว่าขอนั่งกับพื้นดีกว่าสะดวกดี
อยากบอกให้รู้ว่าฉันชอบเธอ หัวใจมันเผลอรักเธอเต็มสวง
คณะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านดรสมพรและแม่บ้านรวมทั้ง อาจารย์ปิ่นวดีนะที่ร่วมเป็นเจ้าภาพต้อนรับ ยุ่งยากทั้งต้อนรับขับสู้รวมทั้งเป็นมัคคุเทศก์พาเราท่องเที่ยวออนี้ก็บอกว่าอ้าวเราก็มีเพื่อนมาเจอกันที่นี่ด้วยที่จริงท่านก็เป็นเพื่อนกับพศปิ่นวดีนั่นเอง ลุงหวังของเรานั่งกับพื้นสะดวกดีมีความสุขสนุกสนานอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ท่องเที่ยวเมืองสมุทรสงครามตอนนี้ก็บอกไหนขอถ่ายภาพเป็นที่ระลึกหน่อยเพื่อนที่รักนานๆเจอกัน จากนั้นคณะเราก็ กลับบ้านเรารักรออยู่